โดดอะไรอ่ะลูก
แรง พยายามดันตัวขึ้น แรงเยอะแรงเยอะ พอได้ไหม พอได้ไหม
โอ้โห ว่ายน้ำว่ายน้ำ
เอาดิเอาเขา
โอ้ โห โอ้โห
สบายใจ
โอ้
สนุกใหญ่แล้วสนุกกันลูก
เก่งจังเก่งจัง
โอ้
เปียกยาย
เปียกหมดแล้ว
เปียกยาย
เปียกหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหเปียกป้าแล้ว
สนุกใหญ่เลย ฮะได้ยังลูก
ได้ยัง
ได้ยัง ได้ยัง เอาดิเอาดิเอาดิ ได้ได้หรือยังคะ ได้หรือยังคะ ฮะ โอ้ โอ้ พอได้แล้วนะ พอได้แล้วไหมคะ
แล้วดาพอยังจ้า
ไม่อยากขึ้นเลยวันเนี้ย
โอ้โหเป็นอะไรนี่ hyper ไหมล่ะ ฮัลโหล
พอแล้ว
hyper เปล่า hyper ไม่เปล่า โอ้โห ฮะ hyper ไม่เปล่า hyper หรือเปล่าเนี่ย สบายใจสบายใจค่ะ สบายใจจังเลย